พวกเธอคือเด็กสาวที่ฉลาดที่สุดในโรงเรียน ทิฟฟานี่และบริตนี่ พวกเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องเครื่องสำอางและทรงผมเก๋ๆ แต่พวกเขาสามารถแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ยากที่สุดได้แน่นอน และด้านหลังของพวกเขาก็คือสองหนุ่มที่ฮอตที่สุดในโรงเรียน รูปหล่อจนสาวๆในโรงเรียนก็หมายปอง สาวๆของเราเองก็ไม่ต่างกัน หมดจ้องอะไรอยู่ยายพวกเนิร์ด น่าเศร้าที่หนุ่มๆสุดฮอตไม่สนใจความรู้สึกของทิฟฟานี่และก็บริตนี่เลย พวกเขาปฏิเสธเราแย่ที่สุดเลย สาวๆไม่ต้องร้องไห้เพราะพวกนั้นหรอก มาเข้าร่วม challenge ที่จะเป็นเด็กเนิร์ดให้กลายเป็นสาวสวยที่สุดในโรงเรียนกัน สู้ๆนะ ไปกันเลย มันต้องสนุกมากแน่นอน เจ๋งดูนะสิ เราอยู่ที่ไหนอะ นี่มันสุดยอดเลย อ๋อ ในขั้นตอนนี้ เราต้องผ่านทุกขั้นตอนไล่ออกไป น่าสนุกจัง มาเริ่มกันที่มาร์กหน้ากันเถอะ น่าตื่นเต้น ต้องละลายมันก่อน สำหรับงานนี้ ฉันต้องใช้นาโชที่เผ็ดที่สุดในโลก มาลองกันเถอะ ฮะมันเผ็ดมากเลย ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว แต่ว่ามันได้ผล เจ๋ง ฉันสามารถละลายขี้ผึ้งได้แล้ว ทีนี้ก็มาทาที่หนวดของฉันกันเถอะ หว่างคิ้ว และจมูก ต้องกำจัดขนส่วนเกินออกจากหน้าให้หมด ฉันดูตลกจังบริตนี่ดูสิ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นกับเธอ ฉันก็ทำมาร์กเหมือนกันไง หวังมันจะช่วยได้นะ เอาออกได้แล้ว โอ้ผิวของฉันเนียนนุ่มขึ้นทันทีเลย มันได้ผลจริงๆ ได้เวลาเอาแว็กซ์ออกจากหน้าแล้ว โอ๊ย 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 ไม่สนุกเลยขั้นตอนเนี้ย ช่วยฉันด้วยสิ ช่วยดึงทีขอร้อง ดึงแรงๆไอ้ ทิฟฟานี่เป็นไงบ้างอะสนุกจังเลย ฉันดึงไม้ออกมาได้แล้ว โอ้ยอย่าแหย่งอะแย่ ทิ้งไปดีกว่า ฉันไม่เป็นไร แต่กำจัดขนได้แล้ว เฮ้ย อะไรอยู่ใต้หน้าม้าเธอ อะไรเหรอ ไม่นะ มันคือสิว มันบาร่ำเลย ทำยังไงดีอะเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ ต้องบีบมัน อย่าขยับนะ โอ้ยแย่โอ้ยอย่าแหยง โอ้ยบริตนี่สำเร็จไหม ขอบคุณนะ ขอบคุณ เออ เธอเป็นอะไรไปอะแว่นตาเธออยู่ไหน ทำไมไม่แว่น ก็มองไม่เห็นสิ ฉันต้องช่วยเธอแล้ว อ๋อ ฉันเจอคอนแทคเลนส์ เอาไปสิ ไหน อะไร อ๋อ เจอแล้ว คอนแทคเลนส์เหรอ ฉันไม่เคยใส่มันมาก่อนเลย โอเค ได้ผลจริงๆ มองเห็นแล้ว ไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไป มาติดสติกเกอร์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้าดีกว่า เจ๋ง ดูสิ เราดูเท่มาก เอาออกได้แล้ว แล้วอะไรต่อ ภารกิจแรกเสร็จแล้ว ทีนี้เราต้องแต่งหน้า ฮะมันไม่ยากหรอกมั้ง ฉันชอบแบรส เธอสวยและก็เท่มากๆ แต่ฉันไม่มีริมฝีปากที่อวบอิ่มแบบนั้นนะ อ๋อ ฉันเจออุปกรณ์แล้ว มันทำให้ปากใหญ่ขึ้นได้ แค่ต้องรอสักหน่อย ฉันแต่งตาเสร็จแล้ว สวยจังเลย เอาลิปสีไหนดีนะ มีตั้งหลายสีแน่ เอาสีชมพูดีกว่า ลิปสติกแท่งเล็กน่ารักจัง โอ้ย สีสวยมากเลย เจ๋ง บริตนี่ทำอะไรอะ เดี๋ยวฉันเลือกสีลิปสติกให้นะ นี่ไง ได้เลย ตอนนี้ริมฝีปากของฉันก็ใหญ่เหมือนกับแบรส เธอต้องใช้ลิปสติกที่ใหญ่กว่าเดิมมั้ง เอาออกไปดีกว่าฉันไม่ต้องการแบบนี้ เจาะเลย เฮ้ยคอยยังชั่ว ริมฝีปากของฉันกลับมาแล้ว แต่ฉันชอบแบบนี้มากกว่า มาเริ่มแต่งหน้ากัน มีลิปแล้ว เยี่ยมเลย ตาก็พร้อม อายไลเนอร์เฉียวๆ ขนตาสุดสะพรึง และเพิ่ม tattoo กันน้ำสวยๆกัน เจ๋งสวยมากเลยฉันชอบ ฉันก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเหมือนกัน แล้วต้องทำอะไรต่อ โอ้ทำผม ไปกันเลย เปียของฉันไม่เก๋เท่าไหร่ ต้องกำจัดมันออก ต้องแก้ไขด่วน ฉันชอบผมของฉันนะมันสวยมาก แต่ต้องลองเพิ่มสีสันสักหน่อย ฉันอยากทำผมสีชมพู หวีและก็ย้อมในเวลาเดียวกัน ทาสีให้ทั่วทั้งหัว ใส่หมวก และก็รอ บริตนี่เป็นไงบ้างอะทุกอย่างเรียบร้อยดี ฉันทำผมเสร็จแล้วแต่มันแย่มาก ฉันไม่มีวันกลายเป็นคนสวย เดี๋ยวก่อนให้ฉันช่วยนะ ฉันจะทำผมสวยๆให้เธอ มันไม่ยากหรอก พร้อมแล้ว โห สวยจังเลย ทิฟฟานี่นี่มันสุดยอดมาก ฉันมีความสุขมากเลย ขอบคุณนะ มาดูกันว่าผมฉันจะเป็นยังไง โอ้โห สีดีงามมาก เราทำได้แล้ว หลังจากทำผม เราต้องทำอะไรต่อนะ มาดูกัน โอ้ เราต้องทำเล็บ ฉันเลือกสีม่วง ที่ต้องทำก็แค่ทาสีเท่านั้น แบบนี้แหละ เจ๋ง ออกมาไม่เลอะเทอะ ถูกใจจัง สุดยอด โอ้ เลือกสีอะไรดีนะ ใช่แล้ว ฉันจะติดเล็บปลอม อืม แปลกจัง มันติดไม่อยู่ โอเค งั้นฉันจะใช้กาว แบบนี้ต้องได้ผลแน่ บริตนี่ โอ้โห ฉันทาเล็บเสร็จแล้ว พูดสีว่าเก๋มากแม่ และยังมีสติกเกอร์แบรสด้วยนะ เลิศสุดๆเลย ใช่น่าทึ่งมาก ฉันยังไม่ทำอะไรเลยอะโอ๊ย มันติด ลืมไปว่ากาวติดเล็บอยู่ไม่ ผมฉันอะดึงออกมาเป็นกระจุกเลย ให้เป็นไงดี เฮ้ยแต่เล็บตอนนี้ก็เก๋ดีเหมือนกันนะเธอว่าไหม เออมันแปลกเกินไปทำใหม่เถอะ เฮ้ยก็ได้ เอาออกก็เอาออก อีกรอบติดกาวและแปะเล็บปลอมลงไป โอ้ตอนนี้เล็บของฉันออกมาสวยมาก ทุกคนที่โรงเรียนต้องทึ่งแน่ถูกใจสุดๆเลยบริตนี่แล้วเธอล่ะ เจ๋งมาก มาดูกันว่าต้องทำอะไรต่อ โอ้ ต้องเปลี่ยนชุดแล้ว ฉันรอมาตั้งนานเกิดอะไรขึ้นนะ โอ้โห เราหลุดเข้ามาในห้องเสื้อมีเสื้อผ้าสวยๆมากมายในนี้ จริงด้วยฉันตกใจสุดๆอยากลองทุกชุดเลยล่ะ เจ๋งชุดสวยมากเลยสีชมพูด้วย เอาชุดนี้ชุดนี้ ฉันต้องการทุกอย่างโอ้น้ำอร่อยจังเลยสุดฟิน เป็นไงพร้อมหรือยัง จ้าคิดว่าไงล่ะอ๋อแบบว่ามันแย่มากฉันไม่ชอบ ไปเปลี่ยนซะ โอ้ยไม่ทิฟฟานี่เธอใส่ไปได้ยังไงอะ ไปเปลี่ยนซะ จริงเหรอฉันอาจจะชอบก็ได้ แล้วชุดนี้ล่ะฉันชอบนะ เยี่ยมสิบเต็มสิบไปเลย ทิฟฟานี่เธอสวยมากๆเอาไลค์ไปรัวๆดีใจจังตาเธอแล้วโอ้ย นี่ชุดนอนเหรอสยองไปเปลี่ยนไป เธอชอบไหมสีแดงเข้ากับฉันนะใส่สบายด้วย ล้อกันเล่นเหรอ มุกดีนะไม่ไปเปลี่ยนซะ ก็ได้ แล้วชุดนี้ล่ะ ฉันว่ามันดูดีขึ้นเยอะ ใช่แล้วชุดนี้แหละไร้ที่ตี เธอดูสวยแล้วก็เก๋มาก เอาไลค์ไปเลย ดูสิทุกคนการเปลี่ยนแปลงของบริตนี่จากเด็กเนิร์ดสู่สาวแบรสและทิฟฟานี่ก็กลายเป็นสาวสวยและน่ารักเหมือนกับแบรสด้วยวิเศษไปเลยสาวๆพวกเธอสวยมาก เสร็จสิ้นภารกิจกันแล้ว challenge ก็จบเช่นกันบ๊ายบาย เราเก่งมาก อะไรฮะ เราอยู่ที่ไหนอะโรงเรียนเหรอ ดีจังเลยเราผ่านบททดสอบแล้วเย้ โอ้โห ในโรงเรียนมีสาวสวยแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้โห หนุ่มๆพวกนายต้องการอะไรอะ พวกเธอสวยมากเลย อยากไปเดินเล่นกับพวกเราไหม หยุดตรงนั้นเลยนะพวกนายไม่เหมาะกับเราแล้ว <laughs> บ๊ายบายพวกขี้แพ้ อะไร ไม่เคยมีใครปฏิเสธเราเลยนะ เราไม่หล่ออีกต่อไปแล้ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย